BABYMONSTER fanmeet ครั้งนี้เป็น fanmeet ที่ complete ชีวิตผมที่สุดแล้วเว้ยทุกคน ผมไม่ภาพตัดไปเลย ในจังหวะที่น้องบอกกับผมว่าหนูรู้จักพี่นะ หนูเคยดูคลิปพี่ด้วย <laughs> ผมแบบไอ้ สติแม่งหลุดไปเลย
ทุกคนครับ ผม ตอนนี้บ่าย 2:30แล้ว ผมอะต้องไป รับ โปสเตอร์ของ VIP แล้วลงทะเบียน VIP ก่อน <laughs> อีก5 นาที กูยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย จุดลงทะเบียน VIP อยู่ตรงไหนครับ
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ยังเข้าไม่ได้เหรอครับ
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะเข้าได้อะเดี๋ยวรอ
และเรียบร้อยไปลงทะเบียนมาแล้วผมได้คือยังไม่เฉลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวทุกคนรอลุ้นนะว่าผมได้ลายเซ็นใครเอาลองคอมเมนต์มาก่อนลองคอมเมนต์มาก่อนขำๆเดี๋ยวผมจะเฉลยแบบสักท้ายคลิปแล้วกันว่าผมได้ลายเซ็นใคร <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวจะเอาของไปเก็บก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงไปถ่าย merchandise ข้างล่างนะเพราะข้างบนตั้งแต่ทางเข้าเลยเอากล้องเข้าไปไม่ได้ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอากล้องตัวนี้ไปเก็บให้ส่องให้ส่องให้ส่อง เห็นไหม เห็นนะ มีลายเซ็นอยู่ไหนวะ อ่ะ นั่นน่ะอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น <laughs> ให้ดูแค่นี้ นึกว่าจะลงทะเบียนไม่ทันแล้วคุณพี่ก็เขียนเวลาแบบบ่าย 2:30มากดดันผมจริงๆวันนี้ผมอยากจะมาสักประมาณแถวๆบ่าย 3 4 โมงอะไรอย่างนั้นนะไม่ต้องรีบคุณพี่ เขายังลงทะเบียน VIP กันไม่เสร็จเลยก็อยากให้มาก่อนนะให้คนไม่แออัดตรงทางเข้าประตูก็เข้าใจได้นะผมยังไม่ได้ตัดคลิปลิซ่าเลยนะคุณพี่นะผมต้องมางานน้อง BABYMONSTER ก่อนทุกคนที่รอดูคลิปลิซ่าอยู่อะรอผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมานะขอผมกรีดการน้องๆก่อน <laughs> ว้านี่คือข้างนอกนะทุกคนโอ้ย อะไรต่อมีอะไรมาอยู่ตรงนี้หมดเลยวะทุกคนอันนี้น่าจะเข้าไปซื้อของ แต่ว่าเราจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเขาทำเป็นบล็อกเลยวะ แล้วก็ โอ้ โห AHYEON โอ้ มีCHIQUITA RUKA เฮ้ยสวยจัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ทำไมสวยจังอะ ทำไมสวยขนาดนี้ บ้าที่สุด คนกำลังน้อยอยู่ เราจะ1 2 3ได้แล้ว <laughs> จังหวะเที่ยวคนเดียวมันก็จะประมาณนี้1 2 ให้ดูคร่าวๆ 1 2เฮ้ ยังไม่บอกหรอกว่าได้ใครด่ะเอาของมาเก็บเฉยๆมันเป็นกระดาษที่แบบดีมากเลยนะทุกคนมันเป็นแบบว่าเป็นโปสเตอร์ที่แบบมันๆอ่ะเดี๋ยวอันนี้จะบรรยายให้ฟังก่อนนะถ้าเป็นลายเซ็นของใครเนี่ยเขาก็จะแบบมีวาดเพิ่มเติมแต่งหน้าให้กับเจ้าของลายเซ็นด้วยแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้คนนี้คือทุกคนรู้คือผมคิดวงเนาะแล้วก็ผมค่อนข้างแพ้ออร่าของเขามากพอสมควรนะครับคนนี้เป็นคนที่ทำผมช็อกอยู่เสมอพอผมพูดมาถึงตรงนี้หลายคนก็จะบอกว่ามันก็ทุกคนนี่หว่า <laughs> ไม่มันก็จะแบบแต่ละคนมันจะแบบมีความ unique ความพิเศษของแต่ละคนจังหวะแบบโผล่ออกมาจังหวะ damage เนี่ยสงสัยก็เป็นพรหมลิขิตแล้วแหละที่แบบกำหนดมาให้ผมกับเขาต้องมาเจอกัน จริงๆไอตอนที่ผมถ่ายโปสเตอร์แต่ผมแอบใบ้ๆอยู่แล้วนะผมแอบใบ้ๆให้ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วนะว่าผมได้แบบเป็นลายเซ็นของใครอะไรอย่างเงี้ยทุกคนลองดูสังเกตจากอากัปกิริยาตอนถ่าย backdrop ของหน้าของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยลองเดาดูลองเดาดูขำๆนะขำๆอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เก็บของก่อนแล้วก็เราจะได้เดินตัวชิลตัวเปล่าได้อย่างสนุกสนานตอนนี้หน้ามันไหมอ่ะซับก่อนพบเจอผู้คนที่หลากหลายนะเพราะว่าเราสร้างบุญกรรมกันไว้เยอะพอสมควรนะฮะกับ หลายๆคนที่เป็นแฟนเบบี้ ทุกคนก็จะจดจำผมได้บ้างไม่ได้บ้างวันไหนที่ผมแต่งตัวดี วันไหนที่ผมแต่งหน้าทาแป้ง เติมลิปทาปากอะไรอย่างเงี้ยจำผมในวันนั้นได้ก็จะดีนะครับไม่อยากให้จดจำผมในวันที่แบบผมไม่ได้แต่งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ผมก็แต่งมาจัดเต็มนะก็อยากให้ทุกคนจดจำได้บ้างอันนี้เป็นตัว photocard ที่เขาแจกสำหรับ VIP นะครับก็ได้มาน้องๆ7คนอันนี้เป็นสุ่มนะ RAMI ASA น้อง AHYEON เห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วเนาะ RORA น้องวี น่ารักฝ่ายรู้ว่ะ RUKA CHIQUITA โชว์เก็บแล้วก็ตัวนี้ป้ายของคอนะครับ VIP เขียน VIP แล้วก็ข้างหลังเป็น BABYMONSTER แบบนี้แล้วก็มีระบุรอบนะครับ VIP ของรอบวันที่ 29 ทั้งหมดนี้นะครับเป็นอานิสงส์ของการที่น้องๆในทีมหนึ่งภานุวัฒน์นะครับน้องฝึกงานช่วยผมกดนะครับผมต้องขอขอบคุณน้องที่เป็นบุญคุณกับพี่มาณที่นี้นะครับน้องฝึกงานรุ่นล่าสุดที่เพิ่งฝึกจบไปนะครับตื่นแต่เช้ามาช่วยผมกดบัตรในรอบนี้ผมขอขอบคุณน้องมากจากใจน้องคือผู้มีพระคุณกับพี่อย่างยิ่งในวันนี้พี่จะไม่ลืมบุญคุณไปเจอกันในงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ร้องไห้นะทุกคนผมหยอดตาตาผมแห้ง
แต่มันเป็น feel แบบนั้นน้ำตามันจะไหลแต่มันอยู่ข้างในทุกคนมันไม่ออกมามันเป็นความรู้สึกแบบ complete มันเป็นความรู้สึกแบบปลื้มปิ่มมันเป็นความรู้สึกแบบเชี่ยมันหาไม่ได้แล้วอะโอกาสแบบเนี้ยโอกาสที่จะได้คุยกับน้องโอกาสที่จะได้สบตาแล้วก็ขอบคุณในจังหวะเวลาเท่าที่จะทำได้อะ <laughs> แบบ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าไปนะทุกคนไฮไลท์อยู่ที่ช่วงท้ายเลยก็คือช่วง hi bye fanmeet ครั้งนี้มันเป็น fanmeet แบบ fanmeet จริงๆอะแต่ว่าผมอะแบ่งเป็น3 part ด้วยกันจริงๆมันอาจจะแบบมีมากกว่า3 part ก็ได้นะแต่ว่าผมเล่าเป็นภาพรวมให้กับทุกคนได้ get ว่ามันมีประมาณ3 part part แรกคือ part โชว์ part โชว์คือตอนช่วงที่น้องออกมาแล้วก็มีการโชว์ performance โชว์เพลงนั่นคือ part แรกเพลงหลักๆก็มีการเปิดด้วย Monster นะ Intro Sheet Batter Up Like That ก็เป็นเพลงหลักๆที่ใช้โชว์เนาะซึ่งใน part โชว์ของน้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าจังหวะที่ได้เห็นน้องแบบครั้งแรกจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่แบบเชี่ยน้องมาแล้วว่ะน้องมาอยู่ต่อหน้าเราแล้วอะคนที่เรา support คนที่เราส่งกำลังใจให้ปรากฏตัวต่อหน้าเราแล้วว่ะผมรอวันนี้มาแต่วันแรกที่เรารู้จักกับน้องในรายการ Last Evolution เลยพอเราเริ่มทำรายการเราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะต้องเจอน้องให้ได้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นอะยันวันนี้เราได้เจอน้องแล้วมันเป็นแบบเชี่ยเขาอยู่ข้างหน้าเราแล้วว่ะมาหนู7คนหนูจะทำอะไรเต็มที่เลยพี่จะส่งเสียงกรี๊ดแล้วพี่จะเชียร์เต็มที่หนูใส่หนูปล่อยพลังออกมาให้หมดเลยหนูทำเลยพี่จะ enjoy ทุกอย่างมาเลยหนูเหนื่อยไม่เป็นไรพี่จะกรี๊ดพี่จะส่งกำลังใจไม่ต้องห่วงทางนี้แบบเห็นหน้าหนูพี่ได้เติมพลังแล้วเดี๋ยวพี่ส่งคืนมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นผมตั้งใจดูมากไล่ดูทีละคนทีละคนทีละคนแบบโฟกัสเราก็ได้เห็นออร่าที่มันไม่เหมือนกับ MV กับใน Live Performance กับใน stage ที่เขาได้ไปขึ้นหรือได้ไปโชว์มาไม่เหมือนทุกคนผมจะบอกว่าตัวจริงมันมากกว่านั้นแบบมากอะทุกคนสามารถเหม่อลอยไปได้เลยทุกคนสามารถ เคลิ้มได้เลยอะใช่มันเป็นความรู้สึกที่แบบใช่มันขนาดนี้เหรอวะเด็กพวกเนี้ย <laughs> แบบนั้นเลยเล่าคนแรกเอาเป็นพี่ใหญ่ก่อน RUKA เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบมากถามว่า RUKA สวยไหมไม่ใช่สวยนะครับ สวยมาก <laughs> RUKA เป็นคนที่สวยเท่สวยหล่อสวยแบบมี charisma ของคนที่แบบว่าบทเขาจะเซ็กซี่เขาเซ็กซี่เลยบทเขาจะนุ่มนิ่มเขานุ่มนิ่มเลยอ่ะผมให้นิยามว่าเป็นคนที่ออร่าของความสวยจะปรับเปลี่ยนไปตาม costume ที่ใส่จังหวะใส่กระโปรงหรือว่าใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยเขาจะแบบมีความสวยเซ็กซี่เพราะด้วยความที่เขาปล่อยผมยาวแล้วก็แบบว่าจังหวะเสยผมจังหวะเล่นหน้าเล่นตามันเท่มันแสบมันโอ๊ยนี่คือ RUKA ต่อมา ASA ASA คือคนที่สะกดผมมากใน fanmeet ครั้งนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบคนสวยขาคนสวยขาเลยไม่มีคำอื่นจริงๆคนสวยสวยสวยเลยเป็นคนที่สายตาเขาเป็นประกายตลอดเวลามันเป็นสายตาที่เป็นตาแมวตาหวานหวานส่งสายตาแบบเป็นดาววิ้งวิ้งตลอดเวลาตลอดเวลาไม่น่าเชื่อจังหวะแบบพันหลังแอบไปหยอดตามันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตาใสตาหวานเยิ้มแบบ อันตรายมากคุณวูบได้เลยคนไทยเอาไว้ไทยแล้วกันต่อมาให้เป็น AHYEON เซ็กซี่เลย AHYEON คือเซ็กซี่ไปเลยทำอะไรก็เซ็กซี่หมดเพราะด้วย costume เพราะด้วยบุคลิกที่มันส่งตลอดเวลาทุกคนรอดูเลยนะคนนี้จะเป็นตัวแม่คนต่อไปของ YG จริง AHYEON คือตัวแม่เลย charisma เข้ามาทางนั้นนะอีกไม่นานทุกคนรอดูเลยต่อมา RAMI คือคนไทย <laughs> คนไทยคนที่ 3 ของวง RAMI กับ RUKA เป็นคนที่พูดใช่ค่ะบ่อยมากแต่ถ้าถามว่าใครพูดไทยบ่อยที่สุดก็ยกให้ RAMI แทบแล้วแทบจะเป็นคนไทยแล้วชัดถ้อยชัดคำขยันพูดขยันจำขยันเรียนรู้ก็ด้วยความที่มีคนไทยอยู่ในวง2คนอ่ะเนาะก็เลยทำให้ได้รับอิทธิพลแปลงร่างจากคนเกาหลีเป็นคนไทยแล้วเมนูอาหารแต่ละอย่างแทบไม่กินอาหารบ้านเกิดตัวเองแล้วคนไทยแล้วจริงๆแล้วน่ารักนะครับก็เป็น main vocal ที่เรารู้สึกว่าเสียงเขาเป็นเสียงที่ปล่อยให้หายไม่ได้เสียงหลักของวงในจังหวะที่ทุกคนร้องไห้ในจังหวะที่ทุกคนร้องไม่ไหวในจังหวะที่ทุกคน entertain หรืออะไร RAMI จะช้อนแบบนั้นเราก็ดูเป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับหลายๆคนมากๆแฟนคลับชูป้ายพูดอะไรพยายามตั้งใจอ่านตั้งใจฟังแล้วก็พยายามที่แบบมี interact กับแฟนคลับมากที่สุดไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่ทำคนอื่นก็ทำนะครับเป็นแบบเดียวกันต่อมา RORA ทุกคนต้องได้เจอ RORA ตัวจริง แค่นั้นเลย <laughs> ในจังหวะที่กล้องตัดไปโฟกัสที่ RORA จังหวะที่เขายิ้มจังหวะที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่แล้วกล้องโฟกัสที่ RORA จะเป็นคนที่มีแสงออกจากตัวตลอดเวลามันเป็น feel แบบนั้นเว้ยทุกคนไม่ใช่เพราะว่าผิวขาวแต่มันเป็นออร่าที่ออกมาแบบที่เขาให้นิยาม RORA คือแสงเหนือ แบบนั้นเลย RORA เป็นคนแบบนั้นเว้ยจริงๆแล้วยิ่งตอนที่เขายิ้มเขาเป็นคนที่ยิ้มแล้วตาเขาจะยิ้มด้วยปากที่ยกขึ้นตาเขาจะยิ้มไปด้วยแม่งโลกสดใสแบบวาบเลยสว่างมากเป็นคนที่มีแสงติดตัวอยู่ตลอดเวลาเวลาทำอะไรเหมือนแสงแบบออร่าออกอยู่เงี้ย แววแววแววแบบนั้นคนต่อมา CHIQUITA เป็นสาวน้อยมักเน่ที่ซนมากเป็นความสดใสของวงเลยก็ว่าได้เป็น energy ของวงอีกหนึ่ง energy ที่ดีมากเป็นคน alert มากๆแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนไทยจัด fanmeet ที่บ้านเกิดของตัวเองเขาก็จะมีความแบบ active มากกว่าปกติทั่วไปมากซึ่งนั่นดีมาก CHIQUITA ทำหน้าที่เจ้าบ้านได้ดีมากเพราะบุคลิกแบบนี้เลยทำให้เขาได้รับความรักที่มากจากทุกคนทั่วไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ทั่วทั้งโลกหลายคนพร้อมที่จะ support พร้อมที่เอ็นดูเป็นแบบนั้นแล้วเราก็เห็นเขาแบบ วันของเขามาแล้วอ่ะแล้วก็คนสุดท้ายนะครับน้องแพรคือเจ้าบ้านอีกหนึ่งคนเป็นคนไทยอีกคนหนึ่งที่อยู่ในวงนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เจ้าบ้านแบบเป็นพี่ นึกภาพพิธีกรคู่จะมีคนหนึ่งที่แบบว่า energy มากอีกคนหนึ่งก็จะแบบเป็นคน support energy คนนี้อีกทีหนึ่งน้องแพรเป็นแบบนั้นเราเห็นถึงความที่แบบว่าเขาดีใจกับการได้มา เล่นได้มาโชว์ fanmeet ที่บ้านเกิดในครั้งนี้ ผมไม่รู้เลยว่าในมุมของน้องทั้งสองคนเฝ้ารอการจะได้กลับมาที่ประเทศไทยแบบมาโชว์ครั้งนี้นานขนาดไหน แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเขาน่าจะเฝ้ารอการได้มาโชว์ผลงานของตัวเอง โชว์ performance ของตัวเอง ประกาศชื่อของตัวเอง ตั้งแต่วันที่เขาตัดสินใจจะไปอยู่ที่เกาหลีแล้ว ผมว่าเด็กเหล่านี้วาดฝันไว้หมดแล้ว ฉันจะต้องสำเร็จให้ได้ ฉันจะต้องมีชื่อเสียงให้ได้ ฉันจะต้องไม่ยอมแพ้ ฉันจะต้องสู้วันของฉันน่ะจะต้องมาถึง และเมื่อวันนั้นมาถึง ฉันจะเอาความสำเร็จเหล่านี้เสียงเพลงเหล่านี้ความภาคภูมิใจเหล่านี้ของฉันเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยให้ได้ และฉันจะเอามาโชว์ให้กับคนไทย ให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้เห็นความตื่นเต้นของฉันที่ฉันตั้งใจมากๆ ได้เห็นถึงความพยายาม ได้เห็นถึงความฝันของฉันที่ฉันอยากจะเอามามอบให้กับคนไทย แล้วฉันก็จะทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะตอบแทนความรักความคิดถึง ตอบแทนเสียงกรี๊ดตอบแทนทุกกำลังใจให้กับกลุ่มแฟนคลับที่อยู่ต่อหน้าฉัน โดยเฉพาะที่บ้านของฉันเนี่ยที่ประเทศไทย ผมว่าเด็กเหล่านี้มีภาพและมีความรู้สึกแบบนี้ และผมสัมผัสได้ มากๆกับสิ่งเหล่านี้จากเด็กไทย2คนที่อยู่ในวงนี้ เขาภูมิใจมาก และความรู้สึกภูมิใจของเขามันส่งผ่านสีหน้า มันส่งผ่านภาษากาย มันส่งผ่านเสียง มันส่งผ่านน้ำตาของพวกเขามากๆ ว่าเขาภูมิใจมาก เขาตื้นตันมากที่ได้มาโชว์ความฝัน ได้มาประกาศความฝัน ได้มาร้องเพลง ได้มาทำในสิ่งที่เขารักมากๆ ให้กับคนไทยในบ้านเกิดของเขาได้ดูนั่นเลยเป็นเหตุที่น้องทั้งสองร้องไห้ในเพลง Dream ผมฮึบไว้อยู่แล้ว คือมันมาตั้งแต่แบบโน้ตตัวแรกมาเลย ในมุมผมคือเราติดตาม Last Evolution มา เพลง Dream คือเพลงแรกของน้อง แล้วตอนที่ผมทำ React หลายคนจดจำได้ ผมร้องไห้กับน้อง น้ำตามันไหล มันเป็นความรู้สึกแบบดีใจกับน้องด้วย ตัดภาพมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันที่ fanmeet อะพอโน้ตตัวแรกมันเริ่มบรรเลง CHIQUITA บอกว่าทุกคนช่วยเปิดแฟลชหน่อย แล้วทั้งฮอก็หยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็กดเปิดแฟลชกำลังจะเข้าสู่ท่อนร้อง ท่อนแรกของเพลงคือ CHIQUITA ในจังหวะที่น้องกำลังจะร้อง น้ำตามันไหล มันออกมาด้วยความรู้สึกดีใจ มันออกมาด้วยความรู้สึกตื้นตัน มันออกมาด้วยความรู้สึกรัก มันออกมาด้วยความรู้สึกขอบคุณมากๆ นั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากน้ำตาของ CHIQUITA ซึ่งจังหวะนั้นเองพี่ๆในวงก็งงเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น แล้วเพลงก็ดำเนินไปพี่ๆก็หันไปเห็นน้องร้องไห้ เอาชิบหายน้องร้องไห้ ฉันก็พยายามจะร้องอยู่แต่จู่ๆน้ำตาก็มาเอง แต่ละคนก็พรั่งพรู ASA ก็คลอมา โชว์เพลงดีไม่ใช่โชว์เพลงที่สมบูรณ์แบบที่น้องพูด เพราะว่าน้องร้องไห้ แต่มันเป็นโชว์ที่ fulfill ที่สุดของคนที่มีความฝันที่สุด แล้วก็เป็นโชว์ที่ไม่น่าเชื่อ fulfill สำหรับผมเฉยเลย เราก็อิ่มเอมไปกับน้องอะแล้วหลังจากนั้นก็ตัดมาที่น้องแพร น้องแพรก็ร้องไห้สองคนนี้มีความรู้สึกแบบเดียวกันเลย หลังจากจบเพลงน้องแพรก็ได้มาอธิบายต่อว่าสาเหตุที่น้ำตาเหล่านี้มันไหลออกมา นั่นก็เพราะว่าเพลง Dream เป็นเพลงแรกของ BABYMONSTER และในจังหวะที่เห็น flashlight เห็นทะเลดาว มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย กับ Dream เพลงที่พูดถึงความฝัน เพลงที่พูดถึงความพยายาม เพลงที่พูดถึงสิ่งที่เขาต้องฟันฝ่า เขาต้องเข้มแข็ง เขาต้องผ่านมันไปให้ได้ ในจังหวะที่เขาเหงา ในจังหวะที่เขาพังทลาย แต่เขาเห็น flashlight จากคนในฮอลล์หรือจากพวกเราทุกคน หรือจากคนดูที่ดูอยู่ที่บ้านแล้วฟังผมอยู่ตอนเนี้ยเขาเห็น flashlight เขาเห็นความรู้สึก เขาเห็น แล้วเขาได้รับความรักเหล่านี้ดาวเหล่านี้ที่ลอยอยู่ต่อหน้าเขาเนี่ยผมเชื่อว่าภาพตรงนี้คือหนึ่งในความฝันของพวกเขาด้วยเช่นกัน มันเลยทำให้พวกเขาร้องไห้ออกมาแบบปล่อยออกมาเลยน้องแพรก็เลยบอกว่ามันเลยค่อนข้าง emotional กับเขามากเพลง Dream Flashlight เสียงร้องจากทุกคนบ้านเกิดของเขาพ่อแม่ของเขาที่นั่งอยู่ข้างหน้าและแฟนคลับของเขาที่อยู่ทั้งหอรวมถึงคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้หรือว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยมันเป็นความรู้สึกแบบภูมิใจกับน้องมากๆซึ่งเพลง Dream นะครับก็เป็นเพลงที่อยู่ใน part สุดท้ายของ fanmeet แล้วแล้วหลังจากนั้นก็เป็น part encore หรือ encore part encore ผมขอเรียกว่า part คอนเสิร์ต encore ไม่ใช่ fanmeet encore คือคอนเสิร์ตเลยมันเป็นความรู้สึกที่แบบอ่ะทุกคนลองดูนี่ เพราะนั้นอะไรครับ เพราะฉะนั้นต่อให้สังขารจะไม่ไหว ต่อให้จะปวดหลังมากแค่ไหน ยืนไม่ไหวแล้ว ถ้ามีคอนเสิร์ตแบบ full scale ที่เป็น BABYMONSTER Concert Live in Bangkok หลุมเท่านั้น หลุมเท่านั้นครับทุกคน ลงไปเต้น เต้นให้มันรู้แล้วรู้รอด มันมาก หลังจากที่เรา fulfill กับน้องๆมาระยะหนึ่งแล้ว พอมาเจอ part คอนเสิร์ตผมแบบมาแล้ว จังหวะนี้แหละกูรอมันนานมาก กูอยากจะโยก กูอยากจะเต้นมานานแล้ว เรียกแล้ว เพลง Cheat อะน้องพูดออกมานะว่าเพลง Cheat เป็นเวอร์ชันรีมิกแต่มันเป็นเวอร์ชันที่เขาเอาไปโชว์ใน Inkigayo ที่เป็นเวอร์ชัน band Cheat เขาเอาเวอร์ชัน band มาโชว์ใน part คอนเสิร์ต part encore sound กลองมากระหน่ำเบสกีตาร์แบบบึ้มบึ้มโหผมแบบ complete แล้วไอ้เหี้ย โอ้ยสนุกดีแหละ อารมณ์มันแบบฉีกเลยเว้ย มันไม่ใช่สวิงนะ แต่มันฉีกจาก 2 part แรกของ fanmeet ไปเลย แล้วคุณคิดภาพดูนะว่าถ้า BABYMONSTER Live in Bangkok เมื่อไหร่มี band มาด้วย เพลง Full Steam กว่านี้ช่ำแน่ ลองคิดดู BABYMONSTER Live in Bangkok sound แบบ band อะแล้วแบบ BABYMONSTER ทุกคนได้เห็นไปแล้วใน Inkigayo ใน M Countdown ที่เขาโชว์เวอร์ชันนั้นไป band มัน หลุมเท่านั้นจริงๆ ดูคอนเสิร์ตกับผมสนุกแน่นอน ผมบอก <laughs> ใครเป็นผู้โชคดีที่ได้มานั่งข้างๆผมนะ สนุกนอกจากน้องๆ entertain ผู้ชมแล้วผม entertain ผู้ชมข้างๆด้วย <laughs> แล้วก็ part สุดท้าย part ที่ผมเฝ้ารอมากๆ ผมบอกเลยว่าเราอาจจะนะครับ เราอาจจะไม่ได้ benefit อะไรแบบนี้อีกแล้ว หลังจากนี้นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ผมบอกกับทุกคนว่าไม่ควรพลาด fanmeet ของ BABYMONSTER เด็ดขาด เท่าที่จำได้ YG ไม่ค่อยแจก benefit แบบนี้สักเท่าไหร่ group photo sign poster fansign hi bye เป็น benefit ที่คุ้มค่าชีวิตติ่งผมที่สุดแล้ว หลังจากจบ fanmeet เนี่ยเขาก็จะให้ VIP ทุกคนนะ ได้ไป hi bye กับน้อง ผมเตรียมของชิ้นหนึ่งไปให้น้องด้วย นั่นก็คือตัวสติกเกอร์ที่เป็นลายเสื้อตัวนี้แหละ แต่มันมีเพียงแค่ชิ้นเดียว จังหวะ hi bye ต่อแถวเดียวเข้าไปหาน้องๆ เขาทำเป็นห้องที่เป็นบล็อกพิเศษขึ้นมา มีโต๊ะอยู่ข้างหน้า แล้วน้องก็ยืนอยู่ข้างหลังโต๊ะอีกทีหนึ่ง feel เหมือน fansign แบบนั้นแต่น้องยืนทักทายโบกมือกับพวกเราทุกคนที่เข้าไป และจังหวะที่เดินเข้าไปในกล่องในห้องห้องนั้นน่ะน้องยืนเรียงกัน 7 คน ผมเข้าไปคนแรกเจอ RUKA ทุกคนครับห่างกันแค่นี้อ่ะปกติกางมือสองแขนก็ว่าห่างแล้ว แต่เราห่างกับน้องแค่แขนเดียวแค่เนี้ยแค่เนี้ยผมเดินเข้าไปปุ๊บ RUKA ทำหน้าช็อตใส่ผมก่อนทำหน้าแบบทำหน้าตกใจใส่ผมก่อนแล้วผมก็ช็อกใส่น้องด้วยเหมือนกันอะผมไม่รู้ว่าน้องช็อตด้วยความรู้สึกอะไร ตอนแรกไม่รู้ ใช้คำว่าตอนแรกไม่รู้ แต่ผมอะก็ช็อตน้องด้วยความรู้สึกที่แบบคนอะไรสวยขนาดนี้วะ บนเวทีออร่าขนาดไหน ตอนจังหวะ hi bye ตอนจังหวะได้เจอกับน้องได้แบบ bye bye น้องอะคูณร้อยเข้าไป นั่นคือออร่าของไม่ใช่แค่ RUKA นะ น้องทุกคน แต่ RUKA ก็จะพิเศษหน่อย เพราะว่าแบบ เอ๊ะก็ตรงไทย ลืมมันไปแล้วประโยคเมื่อกี้ <laughs> พูดทำไมเนี่ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากนะครับ ผมก็ทำตัวไม่ถูก ผมไม่รู้ว่าผมควรจะทำมือยังไง ผมควรจะ bye bye น้องเขาหรือสวัสดีหรือว่าพูดคุย ไม่รู้ว่าทำตัวไงเลย ไม่มีคนมา guideline ก่อนไม่รู้เรื่อง แต่มีน้องผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับเขาทำมืออย่างนี้ให้ RUKA RUKA ก็ทำตอบโต้ด้วย แต่ว่าแบบทำหน้าช็อตใส่เราแล้วเราก็เอ้ายังไงวะอ่ะกูยกมือด้วย RUKA ก็งงใส่ผมอะผมก็เอาไม่ได้เหรอยังไงวะ แล้วผมก็แบบให้ผ่านแล้วนะ ผ่านแล้วนะ แล้วก็ผ่านไปเลย แล้วคนที่สองคนต่อมาก็คือ ASA ผมแบบไอ้เชี่ยกูตายตรงนั้นเลยกูASA สวยมาก ASA ตาหวานยังไงบนเวที ตอน hi bye คูณเข้าไปอีกร้อยทุกคน เคยเห็นตาแมวที่แบบเขาทำอย่างนี้แบบเพื่อขออาหารหรอปะเนี่ยตาของ ASA เป็นแบบนั้นเลย แล้วส่งสายตาแบบนั้นเลย แล้วผมก็ได้รับแบบนั้นนะในระยะที่แบบ ผมก็ช็อตจากตรงนี้ไม่พอ มาช็อตตรงนี้อีกต้องทำไมกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ได้พูดอะไรด้วยช็อตหนึ่งช็อตสองโอ้ยคนต่อมาคนที่ยิง damage ใส่ผมแล้วก็คือทำให้สติของผมหลุดบุ้ม <laughs> คือ CHIQUITA คนที่ไปวันแรกแล้วได้ hi bye มาช่วยยืนยันกับผมด้วย เพราะผมสติหลุดแล้วจริงๆ ผมอาจจะเรียงลำดับของน้องๆผิดไปช่วยมายืนยันด้วย เพราะผมจำได้แค่นี้จริงๆ ภาพผมตัด CHIQUITA ทักผม พี่หนูรู้จักพี่ หนูดูคลิปพี่อยู่ แล้วน้องแบบว่าชี้หน้าผม พี่ ผมก็เฮ้ย
ผมแบบเชื่อมันไปอัตโนมัติอะน้องพี่ผมก็ให้อย่างนี้เลยน้องชี้น้องชี้ทำไมไม่รู้แต่แบบให้ไปแล้วน้องก็พูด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 มาผมก็เหรอรู้จักพี่เหรอผมก็ยกมือผมก็น้องขอบคุณครับแล้วผมก็ bye bye น้องแต่ข้างในอยากจะพูดอุ้ยจริงเหรอพี่เป็นกำลังใจให้อยู่นะแล้วพี่ support หนูมากๆรวมถึงพวกหนูทุกคนหนูทำมาได้เต็มที่เลย
พี่จะคอยกรี๊ดคอยเชียร์คอยผลักดันพี่จะคอยขายให้กับคนอื่นที่เขายังไม่รู้จักน้องพี่จะไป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 จนกว่าเขาจะมาเป็นแฟนดอมของน้อง
ข้างในมันเป็นแบบนั้นสติหลุดไปแล้วแต่หลุดประมาณครึ่งหนึ่ง มือถือสติกเกอร์อยู่จู่ๆกำ <laughs> จู่ๆกำแบบ เข้าใจคนโดนไฟช็อตปะมันจะกำมืออัตโนมัติใช่ปะผมเป็นแบบนั้นเลยเว้ยกำแบบกำแน่นเลยหลังจาก CHIQUITA คนต่อมาคือใครสักคนผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ผมเลยต้องแบบทุกคนที่ได้ hi bye นะครับในวันแรกถ้าจำลำดับได้มาช่วยคอมเมนต์ให้ผมจำไม่ได้แล้วหลังจากนั้นคือภาพผมเกือบตัดแล้วอะสติผมหลุดไปครึ่งนึงแล้วนึกภาพวิญญาณอะออกไปแล้วครึ่งนึงอะยังเหลืออีกครึ่งล่างอะที่อยู่ในตัวอยู่อะแล้วผมก็ลอยเลยจังหวะนั้นเดินออกมาอีกหน่อยนึงเนี่ยน้องแพรคือคนรองสุดท้ายผมจำได้แค่นี้เลยน้องแพรก็ช็อตแล้วก็ยิงใส่ผมอีกทีนึงพี่ผม <laughs> แล้วน้องแพรก็ อย่างเงี้ยใส่อะหนูดูคลิปพี่หนูจำพี่ได้อะไรแบบนั้นอะเป็นประโยคประมาณนี้นะแต่ผมจำรวมๆไม่ได้คือมันหลุดไปแล้วสติสุดท้ายความทรงจำสุดท้ายที่ผมจำได้คือมี devil ถล่มหัวผมอยู่แบบพานุมึงไม่ให้ตอนนี้นะมึงจะไม่มีโอกาสได้เจอน้องอีกแล้วแล้วมึงไม่มีโอกาสได้คุยกับน้องใกล้ขนาดนี้แล้วให้ของสำคัญของมึงแล้วผมก็น้องแพรแล้วผมก็ยื่นทุกคนจำช็อตที่มีคนเอาเงินให้ RUKA ที่สนามบินได้ปะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
แบบนั้นเลยผมยื่นปุ๊บน้องแพรมือมาไวมากแบบจุ๊บจับแล้วเก็บผมก็ทำตัวไม่ถูกน้องก็พูดอะไรสักอย่างนึงแต่เท่าที่ผมจำได้คือตั้งแต่ CHIQUITA ทักผมแรงมากแบบช็อตพี่ member ทุกคนหันควับ <laughs> member ทุกคนหันควับแล้วมองมาที่ผมแล้วผม <laughs> วิญญาณที่มันอยู่ครึ่งหนึ่งของร่างกายหลุดปุ้มไปเลยผม สายตา member ทุกคนมองมาที่ผม ผมมองกลับไปที่ RUKA ซึ่งเป็นคนแรกอีกทีหนึ่ง RUKA ก็ทำหน้าแบบ feel ประมาณแบบชี้หน้าเหมือนจำได้ว่าแบบใช่ไอคนนี้แหละผมก็เลยคิดว่ากูว่าใช่แล้วแหละ RUKA ก็น่าจะเคยดูคลิปกูด้วย แล้วผมก็เดินแบบกรีดออกมาแบบ แล้วก็น้องที่อยู่ข้างหน้าผมที่เดินนำหน้าผมกับน้องผู้ชายที่อยู่ข้างหลังผมที่เดินประกบมาอีกทีหนึ่งก็แบบพี่ complete แล้วพี่ complete แล้วดีใจกับพี่ด้วยนะพี่ complete แล้วผม โอเคโอเคโอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย แล้วพอหลังจากออกจากห้อง hi bye ออกมาปุ๊บแว็บแรกของความทรงจำที่พุ่งแว็บเข้ามาในหัวผมคือชิบหายแล้วน้องเคยดูคลิปกู น้องเห็นช็อตที่กูฉีกสัญญาหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้ฉีกเบาๆด้วยฉีกช้ำเลยไม่ได้ฉีกแบบฉีกธรรมดาด้วยชวนคนอื่นฉีกสัญญาด้วยประเด็นแต่ชิบหายแล้ว
ฉีกทิ้งและเผามันให้หมดสัญญาอะไร ไม่มีอะไรฉีกสัญญาทิ้งแล้ว <laughs> จนวันนี้สัญญาไอ้ที่บอกว่าร่างใหม่เนี่ยผมบอกทีมทนายส่วนตัวแล้วไม่ต้องร่าง <laughs> อยากกลับไปหาน้องอีกอะพอเจอน้องอีกได้ไหมอะอยากสบตาน้องให้ได้ทุกคนอะแต่สติหลุด <laughs> ได้สบตาอยู่4คนอีก3คนยังไม่ได้คุยด้วยเลยจำไม่ได้ด้วยมันชิบหายแล้ว หวังว่าน้องๆทุกคนนะครับจะได้รับความรักไม่ใช่แค่จากพี่นะครับได้รับความรักจากแฟนๆทุกคนที่เขาตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อพวกหนูแล้วก็ตั้งใจส่งพลังใจเหล่านี้ให้กับพวกหนูได้ผลิตผลงานเพลงผลิตผลงานต่างๆออกมาให้เหล่าแฟนคลับได้ติดตามได้เป็น energy ที่ดีต่อกันพี่อยากจะบอกว่าเพราะ energy เหล่านี้แหละทำให้พี่แล้วก็คนอื่นๆสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้มีพลังงานที่จะไปทำบางสิ่งบางอย่างได้มีแรงมีความฝันที่จะลงมือทำในสิ่งนั้นต่อได้ไม่รู้ว่าหนูรู้ไหมแฟนคลับหลายๆคนมาเจอพวกหนูด้วยความรู้สึกที่บางคนเขาเหนื่อยมากบางคนท้อใจมากบางคนผิดหวังกับชีวิตมากบางคนไม่มีที่พึ่งแล้วการแค่ได้เจอพวกหนูอยู่บนเวทีอยู่ต่อหน้าการแค่ได้ฟังเสียงพวกหนูอยู่บนเวทีการได้ลุกขึ้นเต้นการได้ตะโกนเรียกชื่อการได้ตะโกนบอกรักการได้ส่งเสียงกรี๊ดการได้ปรบมือการได้หัวเราะการได้ร้องไห้ร่วมไปกับพวกหนูในฮอลล์แค่สิ่งเหล่านี้มันเติมเต็มความรู้สึกที่เขาสูญเสียในทันทีเต็มถังในทันทีมันเพียงแค่การที่พวกเขาได้มาเจอพวกหนูพี่เองก็เช่นกันพี่อาจจะไม่ใช่ตัวแทนของแฟนคลับที่พูดสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งที่พี่อยากจะบอกคือแฟนคลับทุกคนอยากจะเห็นหนูอยู่ในเส้นทาง ของความฝันนี้ต่อไปทำเพลงต่อไปโชว์ performance ต่อไปเติบโตขึ้นต่อไปสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปต่อไปแฟนๆทุกคนอยากเห็นสิ่งเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้มันเติมเต็มไม่ใช่แค่หนูแต่มันเติมเต็มตัวพวกเขาด้วยแค่เห็นพวกหนูมีความสุขคนไทยน้องแพร CHIQUITA มีความสุขพวกเขามีความสุขแล้วแฟนคลับเหล่านี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยแค่พวกหนูมีความสุขเขามีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นพี่เป็นกำลังใจให้นะพี่ก็จะเชียร์น้องๆต่อไปส่งกำลังใจให้กับพวกหนูต่อไปผ่านไปผ่านมามาเห็นคลิปพี่พี่ขอบคุณมากเลยและพี่ก็จะทำแบบนี้ต่อไป เพื่อส่งกำลังใจให้กับพวกหนูและไม่ใช่แค่พี่แฟนคลับทุกคนเขาก็จะส่งกำลังใจให้หนูต่อไปเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากๆนะที่มาประเทศไทยที่กลับมาบ้านแล้วก็มาส่ง energy ดีๆแบบนี้พวกพี่ได้รับกันเยอะมากขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็หวังว่าหนูจะได้รับความรักเหล่านี้กลับไปแล้วไปทำผลงานดีๆต่ออีกนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับหวังว่าทุกคนที่ทั้งได้ไปแล้วก็ไม่ได้ไปแล้วก็เข้ามาฟังผมอยู่ตอนนี้จะได้รับพลังที่ดีความรู้สึกแบบเดียวกันกับผมนี้กลับไปสู้ต่อลุยต่อสร้างผลงานต่อหาตังต่อทำอะไรทุกอย่างก็ได้ต่อไปเพื่อที่วันหนึ่งเราจะต้องไปเจอศิลปินที่เรารักให้ได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับผมเช่นกันขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับรีวิวยาวมากไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนดูคลิปกี่นาทีนะครับแต่ผมถ่าย1ชั่วโมง20นาที เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะพวกแกไปเจอศิลปินที่แกรักให้ได้นะ